Angel Number หมายเลข หนึ่งหนึ่งแปดแปด หมายความไม่ต่างกับ หนึ่งแปดหนึ่งแปด ซึ่งเป็นเรื่องของความอุดมสมบูรณ์ ผลตอบแทนที่เป็นกระแสไหลเวียนทางด้านการเงินของสิ่งใหม่ที่เข้ามาอย่างไม่ขาดสาย ซึ่งเป็นผลต่อการขอบคุณและชื่นชม และให้รางวัลกับสิ่งที่คุณทำ รวมไปถึงการบอกเล่าเรื่องราวความสำเร็จของการเริ่มต้นทำสิ่งใหม่ ใช้สัญชาตญาณภายในเป็นตัวชี้นำ หนึ่งหนึ่งแปดแปด มาเพื่อแนะนำให้คุณตรวจสอบสถานะทางการเงิน คุณแน่ใจว่าได้วางรากฐานที่มั่นคงสำหรับตัวเองและคนที่รักแล้ว คุณมั่นใจว่าคุณกำลังได้รับความเจริญรุ่งเรืองให้กับตัวเองในอนาคต คุณต้องรับผิดชอบต่อรายได้และมั่นใจว่านำมาใช้ประโยชน์อย่างคุ้มค่า จักรวาลและผู้พิทักษ์ของคุณอยู่ข้างคุณเพื่อสนับสนุนคุณเสมอ แค่คุณจัดการกับรายได้ทุกอย่างตามความเหมาะสม และใช้ชีวิตของตัวเองเป็นศักยภาพ หนึ่งแปดหนึ่งแปด ความสำเร็จทางกายภาพและจิตวิญญาณกำลังเดินเข้ามาหาคุณ หลังจากการทุ่มเทอย่างจริงจังในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมา